สวัสดีครับ อยู่กับช่อง Union Sugoi นะครับ วันนี้ เราจะมาทำคอนเทนต์นะครับ ทุกคนได้เห็นชื่อคลิปแล้ว วันนี้ครบรอบ สอง ปีของ ยู เอ นะครับ โดยที่ เราจะเห็นได้ชัดว่าอันเนี้ยเขาเพิ่งแจกตัวของ เอ พี Run Number มา อ่าเป็นแบบว่าให้ทุกคนได้ทั่วเอเชียแล้วก็ของ Japan แยกกันเนาะ วันนี้ช่องเราก็เลยมีคอนเทนต์จะมาดู deck ของหรือของสะสม ของทุกคนในร้านนะครับว่า มีกันจำนวนเท่าไหร่อะไรประมาณนี้ อย่างแรก เรามาเริ่มจากเสาหลักประจำร้านของเราสองคนก่อนของพี่บอสบอสมารุก่อนนะครับ ไปเราไปดูกัน นี่อันนี้จะเป็น deck ของพี่บอสบอสมารุหรือรอดเดลฟินประจำช่องของเรานะครับ ผู้ที่สนับสนุนเรามาเป็นอย่างดีนะครับ โอ้โห deck แม่งเยอะๆไปไหนนะครับ มาเราจะมาเริ่มไล่ไปทีละ deck กันดีกว่า ว่าเขามีเท่าไหร่บ้างไอ้เจ้าแม่งเยอะชิบหายนะครับ เราจะเริ่มกันนะครับ ไปที่ซีรีส์ของแถวอ่าเรารู้อยู่แล้วแหละว่า ยู เอ เนี่ยมีการปล่อยออกมาเป็นซีรีส์จำนวนมาก เพราะฉะนั้นอ่ะ เราจะไล่ไปทีละซีรีส์ อ่ะไล่ไปทีละแถวก็ได้ ไล่ไปทีละแถวดีกว่าเนาะเพราะว่าน่าจะง่ายกว่า เราจะได้นับไปด้วยอ่ะมาเริ่มจากแถวแรกก่อน โดยการเรียงเนี่ยเจ้าของช่องเนี่ยผมไป สอบถามมาแล้วเขาเรียงจากสาวๆแล้วก็ความชอบของเขาไม่ได้เกี่ยวที่อะไรความเก่งไม่เก่งเลยนะครับ ตรงนี้ก็อย่างแรกจะเห็นโนบาระอาจจะมี deck ของจิจุสึไคเซนสีแดงและสีเหลือง โดยที่สีเหลืองเนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่ามันมีทั้งหมดสามสายก็คือตัวของ อ่าตัวของโนบาระเมกุมินแล้วก็โกโจ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นของโนบาระอันนี้เขาชอบมากเลยนะเนี่ยเนี่ยเขาซื้อดาว ยับเลยตัวเนี้ยเขาชอบมากเจ้าของเจ้าของเนี่ย อ่าต่อไปก็ deck สีแดงสีแดงอันนี้ก็จะมีแต่สายของฝั่งจูจูสึไคเซนจะไม่ได้มีตัวของฝั่งตัวร้ายนะครับ อ่า ต่อไปก็เป็นตัวของบีช บีชสีม่วง นะครับ อันนี้รวมหน่วยศูนย์เข้าไปแล้วนี่ก็ดาวดาวซินจูมารุอันนี้เป็น deck ที่สามต่อไปชายชายฟ้า ก็เคยเป็น meta ในช่วงหนึ่ง แต่ก็ เป็นเป็น deck ที่เกิด tech ใหม่ดีกว่า tech heal heal ได้ อันนี้ผมก็ประหลาดใจเหมือนกันว่าเออทำไมถึงมี deck heal อะไรประมาณนี้ ต่อไปเทคเคนม่วง อันนี้ ขออนุญาตข้ามเพราะว่าไม่รู้เทคไม่เคยเล่นด้วย ต่อไปดาคิคิวทาโร่ก็ เป็น deck ที่ ยังไม่เก่งสักทีนะครับ แต่ว่าก็รออยู่เจ้าของช่องเอ้ยเจ้าของ deck ชอบมาก นะครับ มีดาวด้วยอ่ะต่อไป deck ต่อไปเป็นยายบะสีเหลือง สายพี่น้องทันจิโร่ สายพี่น้องคามาโดะ สายนี้ก็ตีสลับ wave รู้อยู่แล้ว meta เมื่อก่อน ตอนนี้ก็ตกแล้ว ไม่รู้ว่ายังเก่งอยู่หรือเปล่า แต่ว่าไม่ค่อยได้เห็นแล้วในช่วงนี้ ต่อไปก็นี่ไคจูแปดสีเหลือง ตัวของชื่ออะไรนะ อ่ะใครชื่อแปดสีเหลืองครับไม่รู้ชื่อนะครับไม่มีคนรู้ชื่อคนรู้ชื่อไม่อยู่อันนี้ก็ meta ในเมื่อก่อนก็ meta เลย จับนอนลากเสืออะไรเก่งมากโอ้โหตัว rate ของเขาสามหนึ่งลากเก่งเลยอะนะครับต่อไปก็ ชิองสีฟ้า deck สลามฟ้าอันนี้ไม่มั่นใจว่าเป็นชิองผสม เอ่อโซเอหรือเปล่าหรืออะไรก็ไม่รู้นะครับแต่ประมาณนี้ต่อไป
บลัส
อ่าตัวของอังในฟ้าอันนี้จะไม่ใช่สายของตัวที่เป็นสายสี่พันห้าอันนี้เป็นสาย สายอะไรนะ
บลัสบลัส
สายบลัสอะไรสักอย่างนะครับสายบลัสสายบลัส ต่อไปก็ อ่าฟอร์โนวาอ่ะอันนี้ผมมีอยู่ผมก็เลยพอจำได้อันนี้ตัวของ อ่าตัวของอังไนเหลืองโอเคอังไนก็สองสี ตรงนี้ ตัวของ กระเวนไอดอลสีฟ้าสายประธาน ก็สายนี้ก็เก่งแต่ยังไม่เก่งเท่าสีแดง
ดีง่าย
บิกง่ายบิกง่ายไปหน่อยไม่รู้ว่าคนอื่นบิกหรือเปล่าแต่ผมบิกมาก จะขาย deck ทิ้งอยู่แล้วแต่ก็ยังทำใจขายไม่ได้เพราะดาวเยอะครับต่อไป deck ตุ๊ดเด็กหรือเปล่า deck
ไม่ใช่นี่เป็นตัวเด็กอีกตัวอีกตัวหนึ่ง
อันนี้ deck นี่ตุ๊ดเด็กนี่
ตัวเด็กอยู่นี่เลยตัวเด็กเออ
ตุ๊ดเด็กอยู่นี่ อันนี้เป็น deck ของสาย
บิด บิดเหลือง
สายบิดเหลืองอันนี้เป็นบิดเหลืองสายซอมบี้
เออ
ก็รู้อยู่แล้วเล่นคนชอบเท่านั้นแหละไม่มีคนซื้อมาแข่งหรอก อันนี้ก็ต่อไปเป็น
ไม่ใช่ม่วงโทกะ
มาฮิโร่ม่วงอ่าโทกะ ตัวนี้ก็น่าจะใส่ผสมเลดี้นากองกับโอเวอร์ฮอลแน่นอนก็เก่ง deck นี้เก่ง ในช่วงหนึ่ง บิดฟ้าอันนี้น่าจะเป็นสาย
บิดฟ้า ลูเคีย
ถ้าผมไม่คิดไม่ผิดเนี่ย นี่น่าจะเป็นสาย
ลูเคียอิจิโกะ
ลูเคียอิจิโกะหรือเปล่านะ อันนี้น่าจะเป็นลูเคียอิจิโกะสายจัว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 เยอะมาก อ่ะแล้วก็ยายบาฟ้า ยายบาฟ้าสายมิสซิลิ ปานอ่าปานความรัก ก็ เล่นคู่ทันจิโร่ก็โอเค เคยคิดว่าจะเก่งมีคนเคยบอกผมเหมือนกันว่าจะเก่ง แต่ทุกวันนี้ก็ไม่เก่ง นะครับอ่ะต่อไปไปดูเราจะไปดูแถว แถวล่างลงมาอันนี้ก็จะเป็นที่เขาชอบเหมือนกัน อ่ะเราผ่านไปแล้วชั้นแรกสิบหก deck ต่อไปนะครับ โดยที่อ่า deck นี้นะครับจะเป็น deck deck Attack แดง สายหนึ่งศูนย์สี่ อันนี้ยังไม่ยังไม่น่าไม่น่าใส่ตัวแปดนะผมคิดว่าน่าจะเป็นหนึ่งศูนย์สี่เฉยๆอ่ะต่อไป กับเวนสีแดงคอมเลยอันนี้สองสายสาย meta อดีต meta อันดับหนึ่งแล้วก็อันนี้สายเวท ต่อไปตัวของ Attack สีฟ้า Attack สีฟ้าเนี่ยจะอันนี้จะเป็นสาย Historia นะก็จะเป็นสายเวทเล่นเวทอะไรพวกนี้โอเคต่อไปก็อันนี้อ่านิเกเหลืองอดีตที่เคยเก่งมาก จนน่ารำคาญโบโนเนียถูกไหมตัวนี้โบโนเนีย
ใช่วันนี้
ก็คือเวทเวทสี่ใบค่าของมันนะครับแล้วก็นี่ไอรอนม่วงอดีต meta เหมือนกัน ชายแดงอดีต meta
ยังพอเล่นได้อยู่
มุดมุดมุดสับเลนยังพอเล่นได้ นิเกเขียว
ความอวย
อันนี้ อันนี้น่าจะอวยอันนี้ไม่รู้เหมือนกันว่าทำทำไม ต่อไปก็ยูนะ meta อยู่แล้วเรารู้กันอยู่แล้วพลังของมัน ชินอนเก่งอยู่แล้ว ความน่ารำคาญ snipe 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 ตัวเล็กก็ใหญ่ได้ แล้วก็อันนี้
ดีฟ้า
เอ่อ เอส โอ ฟ้าน่าอันนี้น่าจะสาย อีกสายหนึ่ง
เอ แอล โอ
คิดว่าน่าจะอีกสายหนึ่งนะผมคิดว่า อันนี้อีกสายอยู่แล้วเพราะสายหลักอยู่นี่ อันนี้จะเป็น อ่า เอส เอ โอ ม่วงอีกสายหนึ่งก็คือ เอส เอ โอ ม่วงเนี่ย comp comp แน่ๆแล้วเพราะว่ามีตัว เอส อาร์ เดียวอย่างยูนะแล้วก็มีตัวของ ตัวนี้ แล้วก็ต่อไป เอส เอ โอ เหลือง อันนี้สายนางฟ้า ไม่ค่อยเห็นคนเล่นอยู่แล้วอาจจะมีบ้างต่อไป เอส เอ โอ ฟ้าสายสลับตีที่มีเล่นกับพี่โต อันนี้อลิส อันนี้ก็จะเป็นสายเลดค่านะครับ มีโตตัวใหม่มาเสริมที่เป็นจั่วจั่วสองทิ้งหนึ่งก็โอเคในระดับหนึ่ง อันนี้ก็อีกสายหนึ่งสายคนเป็นมะเร็ง เราเล่น <laughs> โอเคต่อไปเราจะมาดูชั้นล่างครับ อ่ะผ่านไปแล้วยี่อ่าสิบหกสิบหกสิบหก deck สามสองต่อไปลงมาแล้ว deck โปรดเขาได้จริงๆเนี่ยแต่อันเนี้ยเขาลงมาข้างล่างเพราะมีหำนะครับ Attack แดงสายไททันจู่โจม อันนี้เรารู้อยู่แล้วว่าแม่งแท้เลือดได้ด้วย ต่อไปก็มาฮิโร่เหลือง ตัวของเดกุสายน้ำไม่อาบก็ยังเป็น meta อยู่คิดว่า ก็ความเกี่ยงมันคือเล่นฟิลเล่นฟรีเกิน เอ พี อยู่แล้วเห็นชอบเล่นเพลินอันนี้ มาคอสฟ้า จะเป็นตัวของอสายเครื่องบินเนาะสายเครื่องบินลบ
ระเบิดตัวเอง
ระเบิดตัวเองถอดหัวถอดหัวเปลี่ยนตัวเลทนะครับก็รู้อยู่แล้วว่าแม่งเก่ง เพราะว่าเจอมาแล้วในแข่งเมื่อวานก่อนนะครับหนัก อันนี้จะเป็นโค้ดอีกัส <laughs> เดี๋ยวเลยครับเดี๋ยวเลยอันนี้เป็นโค้ดกีอาร์สีม่วงนะครับสายรู้ๆแล้วก็ซีโร่ทูนะครับรู้อยู่แล้วสายนี้อดีต meta บังคับบล็อกที่น่ารำคาญที่สุด อันนี้เดโนเก่งอยู่แล้วรู้กันอยู่แล้วนี่ไฟว์มาสไรเดอร์โอเค อ่าซีโร่ทู ใช่ซีโร่ทูตัวของมาสไรเดอร์สาย comp สีเหลือง นะครับก็จะเห็นว่าเนี่ย อันนี้ก็ meta นี่ก็ meta คือเขามี meta แหละครับแต่เขาไม่ค่อยหยิบมาเล่นแค่นั้นแหละ
ชอบเล่นยังไง
เออชอบเล่น deck อะไรก็ไม่รู้ครับอันนี้ก็ตัวของ มาฮีโร่เหลืองแต่เป็นสายห้อง A อันนี้ก็จะรู้อยู่แล้วมันไม่มีคนหยิบมาเล่นหรอกถ้าจะเล่นเล่นเดกุดีกว่า ต่อไปก็ตัวของเอ่อนางงิบูล็อกเหลือง รู้แล้วสายนี้คือคนต้องชอบถึงจะทำ อันนี้บูล็อกแดงลินเก่งอยู่แล้วขาดของนิดเดียวก็ยังแก้ไม่ถูกจุด อันนี้ก็บูล็อกฟ้าก็อิซังิโยอิจิเก่ง ในระดับหนึ่งถ้าเป็น tier ล่างๆสู้กัน แต่อย่าอย่าเอามาเล่นเลยอันนี้เอ้าสายคำสาปเขามีก็แปลว่า comp แดงครับตามนั้น ก็สีแดงคมคมนะต่อไปเราจะไปดู ตัวของไททันเขียวอีกสายหนึ่ง อันนี้เป็นสายของ เอส อาร์ เดียวก็คือไททันลิงนะครับก็จะมีนี่หนึ่งตัว กินธรรมะม่วง อดีต meta ที่ได้แชมป์อย่างเยอะแยะผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าแชมป์ยังไง อดีตมุดมุดมุดปีศาจนะครับอันนี้ต้องคนเก่งในระดับหนึ่งเล่นด้วยอันนี้ดวงไม่ถือว่าดวงไม่ได้ด้วยอันนี้ต้องฝีมือนะครับตัวนี้ เอ่อกินเหลือง อันนี้ก็ tier ต่ำสุดแล้วอะถ้าไม่ว่างก็อย่าหาเล่นครับ อันนี้อันนี้ก็จะเป็นสายอีกสายหนึ่งของกินม่วงนะเป็นสายโจรสลัด อืมประมาณนี้ ต่อไปเราจะมาดูแถวล่าง แถวล่างนี่จะเป็น deck ที่เริ่มใหม่แล้ว จะไม่ใช่ช่วงแรก ๆของยูเนียนแหละ จะมีตัวของแชงกิล่าแดง อันนี้จะเป็นสายเวเทอร์ไซมอน สายเอซาเดียวนะครับ ทุกคนชอบอยู่แล้วแหละเท่มาก แล้วก็เป็นโค้ดโค้ดอ่าโค้ดกีเอสสีฟ้าครับ เป็นอ่าเป็นสายลูลูส ซี ทู เนาะอันนี้ไม่มั่นใจเหมือนกัน แต่อันนี้น่าจะเป็นสายเจ๊กหุ่นระเบิดนะครับ หุ่นมันจะระเบิดตัวเองครับ มีคนเคยเล่นให้ผมดูอยู่ ต่อไปก็จะเป็นตัวของ Full Metal Alchemist อันนี้ก็จะเป็นสีเหลืองนะครับ อันนี้ Full Metal เนี่ยขยายให้ดูเลย Full Metal เนี่ย comp แน่นอน เพราะว่าเรื่องนี้เราเพิ่งเปิดตั้นกันไป ทุกคนก็น่าจะเห็นในคลิปที่แล้ว อันนี้ก็จะประมาณนี้ครับ ก็จะ full comp มีทุกสี มีทุก comp นะครับ เล่นได้หมด เดี๋ยวเราจะมีคลิปเล่นด้วย เดี๋ยวรอถ่ายก่อน แต่จะลง แต่น่าจะต้องลงคลิปนี้ก่อน เพราะว่ามันเลยสองปีมาสักพักแล้ว เดี๋ยวจะหาว่าตกกระแสนะครับ แล้วก็ถอยมาก็จะมี เอ พี เอ พี สามอัน นี่อิโรริโมเอะอ่า feel feel แบรนด์เอมบาสได้ไหม เป็น feel เป็น feel ไอคอนของการนี้ด้วยว่า ผู้หญิงที่เล่นประมาณนี้ครับ เป็นพิธีกรชื่อดังของ Union Arena มานานแสนนานนี่ สวยมาก ขาดอีกใบหนึ่งนี่จะครบสามใบแล้ว อันนี้มีมาม้ามากันไว้ก่อนไปแล้วเราก็จะดู deck ต่อเรายังไม่ไป เอ พี ครับ เดี๋ยวเราจะไปดู deck กันต่อ อันนี้จะเป็นแถวสองของตู้นะครับ ที่ผ่านมา deck เยอะมากไม่ยังไม่อยากนับ เดี๋ยวอาจจะมีนับขึ้นให้ทางมุมขวานะครับ ลองดูกันเอา อันนี้ก็จะเป็นอันนี้นางฟ้าอากาศเนาะเอออันนี้จะเป็น สองจุดห้า อันนี้เป็นลังกาลี่นะครับ <laughs> อันนี้ก็ comp นะครับ จะเห็นว่าอ่า comp ของตัวเอ่อมาคอสเหลืองก็จะเห็นได้ชัด อันนี้ก็อ่าอังไอแดงก็สายสอง dam นะครับ ชี้ double block แล้วก็ได้ดับอ่าได้สอง dam อะไรประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็นตัวของอ่ามาคอสฟ้า อันนี้เนี่ยเป็นสายออโต้ออโต้เล่นคู่ลังกาลี แล้วก็เป็นนีโอบริทาเนียอ่าจะเป็นตัวของอ่าสายสายที่ไม่ใช่สาย meta ครับอันนี้จะเป็นสายที่เล่นคู่กับผู้หญิงหัวแดง อันนี้ก็บังคับบล็อกประมาณนี้แล้วก็จับตั้งก็ก็มันจะเรียง top แหละครับ ก็เก่งอยู่ อันนี้มิวิลิม ก็รู้อยู่แล้วว่า เคยเป็น meta แล้วก็ตก meta ไวมาก แบบไม่คิดว่าจะไวขนาดนี้ เพราะว่าตอนแรกของมาดูเก่งมากค่าหนึ่งยกหนึ่งก็งงเหมือนกันว่าทำไมหายไปไวมาก ต่อไปก็ตัวของอาวันพันเหลือง จะเป็นสายคู่พี่น้องอ่าฟูบุกิกับทัสึมากิ ก็ประมาณนี้ อันนี้อ่ะก็จะเห็นละ comp comp ของตัว สองจุดห้า ผู้หญิงนี่ สองจุดห้า สีฟ้า อันนี้จะ comp เนาะเห็นข้างบนเนี่ยขึ้นมานี่แล้วต่อไปก็สีเหลือง สองจุดห้า เหมือนกัน อันนี้ก็อ่า สองจุดห้า เนี่ยเราเปิดตั้นแต่เหมือนจะไม่ได้ลงคลิปแค่นั้นนะครับ อืม
วาเลนไทน์
อันนี้เป็นจอมมารวาเรนไตนะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นสลามม่วง ไม่มั่นใจว่าเล่นสายผสมอะไรแต่ อันนี้เขามาโชว์ไว้ก่อนเพราะเขาชอบของเขาแหละ อันนี้มาโดกะเหลืองครับ ก็เรื่องนี้ตอนแรกว่าจะไม่เปิดตั้นคลิปเลยไม่มี แต่หารเปิดกันมั่วซั่วเปิดกันเละหมด ก็เลยกลายเป็นว่าเหมือนเปิดตั้นนะครับ ก็เลยได้มาเป็น deck มาโดกะเหลือง meta ปัจจุบัน ห้าพัน ยืนค้ำเล่นเวทฟรีโกงมาก อ่ะ ต่อไปตัวของผมมองว่า deck เนี้ยเคยเป็น meta ที่ดูเก่งมากดูโกงมาก ก็คือตัวคิคุรุคอสามใช่ไหม deck สายคอสามแค่คอสามคุณก็เล่นได้แล้ว เพราะฉะนั้นก็ไม่อาจจะไม่จำเป็นต้องกังวลเรื่องการบิกอะไรพวกนี้ก็เก่งไคจูเหลืองก็แน่นอนว่า comp อันนี้ก็ comp เพราะว่าเราโชว์อีกสายไปแล้ว อันนี้ก็แฟนร้อยแฟนแฟนร้อยนี่ก็เปิดตั้นถูกไหมแฟนร้อยนี่ก็เปิดตั้น แต่อาจจะไม่มีคลิป เพราะว่าบางทีก็ขี้เกียจลง อันนี้ก็สายคุณแม่นะครับ แล้วอันนี้ก็เป็นสายนักวิทยาศาสตร์นะครับ อันนี้มาดุกะม่วง ตอนแรกมีม่วงก่อนแล้วเหลืองมาจากไหนไม่รู้ อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน เหลืองอันนี้ตามมาผมจำได้ ผมเคยแอบดูของเขาอยู่ อันนี้ก็รู้อยู่แล้ว ต่อไปครับ เป็นแถวที่สองอันนี้ผมมาปุ๊บ จะประมาณนี้รอบๆ อ่ะเรามาดู deck แรกกันก่อน deck แรกเนี่ยจะเป็นของเพนซิล ก็คือแชงแดงสายสามหน่อนะครับ ต่อไปก็อ้าวสลามม่วงนะครับ เอามาอีกแล้ว แปลว่าสายข้างบนเนี่ยอะไรก็ไม่รู้นะครับ อันนั้นผมก็ไม่รู้ น่าจะเป็นวาเลนไทน์เดี่ยว ส่วนอันนี้น่าจะเป็นผสมชิอง แล้วก็ตัวของอะไรมันชื่ออะไรนะ
ฮินาตะริมุรุ
ฮินาตะ เออ ฮินาตะริมูรุ แล้วก็มีเดียโบรป่ะ เออ อันนี้ก็จะเป็นตัวของนัว นัวเหลืองที่หากันทั่วประเทศ แพงมาก เก่งไม่เก่งไม่รู้อะสักวันอาจจะกากกว่านี้ แต่ก็ยังแพงอยู่ เพราะว่าของมันหายากนะครับ ต่อไปก็ตัวของนี่สายเสาหลักมิสริอืม ประมาณนี้ก็ไม่มีอะไรหรอกไม่คงคนคงไม่ชอบเล่นกันขนาดนั้น ถ้าไม่เบื่อนะครับ อันนี้อ่าด็อกเตอร์สโตนเหลือง ประมาณนี้ข้ามเลยไม่มีอะไรจะพูด <laughs> ไม่มีอะไรจะพูดกับมันนะครับ อันนี้เป็นมารุกะแดง มารุกะแดงเนี่ยก็รู้อยู่แล้วว่าตัวห้าก็ rate ยิงนะครับ เล่นชื่ออะไรพวกนี้ก็ลำบากหน่อยเรื่องชื่อถ้าทำไม่ได้ แต่เก่งผมชอบเคยได้ใบแดงด้วยไม่อยากโม้นี่ อันนี้คือกูโม้เรียบร้อยแล้ว ต่อไปก็อ่าสายคาเฟ่คนแก๊สเหลืองจะไม่ใช่สาย meta ปัจจุบัน แต่ว่าอันเนี้ยความชอบล้วนๆที่น่าจะทำอ้าวอ่างไม้แดงอีกสายหนึ่งก็แปลว่าครบคอมนะครับ ประมาณนี้ ต่อไปก็บิดม่วง บิดม่วงสายหลักเลยอันเนี้ย เพราะว่าเรามี เอ๊ะ แต่อันนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็น โอเคสายป่าเบียคุยะ เบียคุยะนะครับ เพราะว่าสายที่เราให้ดูก่อนนั้นเนี่ยน่าจะเป็นสายของตัวหน่วยศูนย์ผสมกับอิจิโกะ อันนี้ก็น่าจะเป็นเบียคุยะแล้วล่ะจะได้เล่นได้หลายๆ deck อันนี้ริมุรุ อะไรเนี่ย อ๋อริมูรุอ๋อโอเคโอเคโอเคเล็กริมูรุนะครับ แล้วก็ไปต่อไป meta โนหนึ่ง โนหนึ่งการมาของฟาวบาวเนี่ยจะทำให้ทุก deck เนี่ยราคาตกนะครับ โอ้โห การมาของฟาวบาวเนี่ย deck นี้นะครับวิ่งเป็นม้าเลยตอน late เนี่ย
เก่งเหลือเกิน
เก่งเหลือเกินนะครับ late ไปสอง dam สอง dam นะครับ การมาของฟาวบาวเนี่ยเบียดทิ้งหมดนะครับ คุณจะเมตรง meta ที่ไหนไม่รู้ครับสามพันตั้งของคุณไม่มีประโยชน์นะครับเมื่ออยู่ต่อหน้า deck นี้เพราะเขาชี้ห้ามตีห้ามบล็อก โคตรโหดครับ deck นี้ อ่ะต่อไปก็ deck attack เขียวนะครับ จะเป็น deck ที่รู้อยู่แล้วว่า คือน่าจะต้องคือมึงทำมาเพื่อรอของเสริมแน่นอน เพราะว่าเล่นยังไงก็เล่นไม่ไหว ผมเล่นแล้วเล่นเหนื่อยมาก นะครับ แต่อันนี้ดาวน่าจะชอบ แอนนี่เป็นการส่วนตัวดูแล้ว อันนี้ก็บาสละไม่ทำร้ายใครนะครับ ก็ deck มันก็จั่วๆครับ ผมว่าแล้วแต่คนชอบเล่นนะ deck เนี้ยคือถ้าคนไม่ชอบอะผมมองว่าจะอคติกับ deck นี้มาก แต่ส่วนตัวผมว่ามันสนุกดี ก็เกมไวดีอะครับ ผมมองว่า deck นี้มันทำให้เกมไวด้วย เหมือนรีบเล่นอะไรอย่างเงี้ย อ่าต่อไปจะเป็นโค้ดเกียร์เขียวนะครับ ก่อนการมาของฟาวบาวนะครับ deck นี้เคยเป็นโนหนึ่งนะครับ ของวงการนะครับ โค้ดเกียร์สีเขียวนะครับ late มายิงด้วย แล้วได้สอง dam หนึ่ง im ก็มีแบนของมันด้วยที่ทำให้มันกาก แต่ว่าแบนปลดแล้วก็อาจจะกลับมาเล่นได้ในระดับหนึ่งแต่คิดว่าไม่กลับมา tier หนึ่งแล้วแน่นอน น่าจะอยู่ได้แค่สองถึง หนึ่งจุดห้า ประมาณนี้อ่ะต่อไปครับ ต่อไปจะเป็นแชงเขียว เรารู้อยู่แล้วแชงเขียวเนี่ย สายเวท เล่นสนุกคนชอบเท่านั้น อาจจะไม่ต้องคนชอบหรอกแต่เล่นสนุกแน่นอน อันนี้จะเป็นแฟนร้อยเขียวก็ อันนี้สายอะไรไม่รู้ผมไม่มีความรู้นะ อันนี้ก็ข้ามไปก่อน อ่าตัวนี้ก็ฟูชิงโร่เมกุมิ อ่าสายสรรพสัตว์นะครับ เรียกเงาออกมา จับนอนจับนอนจับแดกหมดนะครับ อันนี้ โกโจซาโตรุอันนี้ก็ความชอบคิดว่าน่าจะชอบถึงจะเล่นกัน อันนี้สุคุนะคิดว่าเป็น deck สายตัวเจ็ดโดยเฉพาะนะครับ คิดว่าตัวนี้น่าจะไม่มีอะไร โทโดอดีตเอาไว้ปราบปีศาจอย่าง โค้ดเกียร์เขียวนะครับ แต่การมาของฟาวบาวก็ทำให้เขาตกงานเหมือนกันไม่มันไม่ได้ช่วยอะไรเท่าไหร่ มาฮิโตะอีกสายหนึ่งก็ไม่มีอะไร อันนี้ไมเคิลแจ็คสัน ก็รู้อยู่แล้วว่าเก่ง แต่ว่ามันอยู่ที่คนเล่น เพราะว่าทำหลุมยากแต่ว่ามีของพยายามมาช่วยแล้ว นะครับ ต่อไปเป็นเทนเงินครับ ก็ ตัวเทนเงินก็รู้อยู่แล้วว่าสับสับสะสับมาตีก็ประมาณนี้ อันนี้จะเป็นเซนิสึอันนี้ก็ไม่มี อันนี้ก็ไม่ค่อยเห็นคนเล่น อ่าเรนโงคุก็ไม่ค่อยเห็นคนเล่น
เรื่องแสง
ต่อไปก็มายุริ มายุริก็ ทำ deck นะ แต่ไม่เคยเห็นเขาเล่นเลยก็ยังไม่รู้ว่าเก่งยังไง อันนี้ก็อ่า อ่าตัวของน้ำแข็งเนาะในบีด ก็สายจับนอนแล้วก็น่าจะเล่นคู่เคนปาจิคิดว่า อ่ะต่อไป ตัวของจูฮาบัต จูฮาบะฮะ ก็ตัวนี้เคยมีคนในร้านเล่นเล่นเก่งมาก แล้วจนทุกวันนี้เพิ่งรู้ว่าเล่นผิด ก็เลยเริ่มไม่เก่งแล้ว ก็ถือว่า เป็น deck ที่ความชอบคิดว่าเป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับคนที่ชอบเรื่องนี้ก็เล่นได้ไม่แย่ไซตามะเหลือง สายของมันน่าจะเล่นคู่เจนอสคิดว่าโอเค รีไวก็ปกติสาวๆหนุ่มๆชอบอยู่แล้ว ต่อไปตัวไคจูแปดไคจูแปดก็เคยเป็น meta แล้วก็หายไปแล้วเลือนรางหายไป แบบครบแดงแอสตา ก็เก่งเคยเป็น meta เหมือนกัน แล้วก็เลือนรางหายไปเหมือนกัน อ่านี้จะเป็นน่าจะเป็นแอสตาเล่นคู่โนเอลคิดว่าแล้วก็มิโมซา ประมาณนี้ต่อไปเราจะไปดู เอ พี ของเขากัน ก็จะมีพวก เอ พี ส่วนใหญ่เป็นผู้หญิงครับเขาไม่ค่อยเก็บตัวผู้หรอก อันนี้จะได้ให้ดูคร่าวๆแล้วกันเนาะเพราะว่าเราไม่ได้มีข้อมูลเกี่ยวกับ เอ พี อะไรเยอะแยะอยู่แล้ว อืม แต่ถ้าผ่านก็ผ่านไปเลย ให้ดูคร่าวๆประมาณนี้ อยากให้ทุกคนมาดู เอ พี อันนี้ผมก็จะไม่ได้ลงรายละเอียดเยอะนะ เพราะว่า เออมันไม่ได้มีข้อมูลอะไร ประมาณนี้ อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูภาพรวมกันเรามาสรุปกัน อ่า อันนี้ก็จะมาเข้าช่วงสรุปของตู้นี้นะครับ เป็นตู้ของคุณหลอดเดลฟิน หรือว่าพี่บอสบอสมารุของเรานะครับ ก็ทั้งหมด นับแล้ว ก็จะมี หนึ่งร้อย ห้าบวกหนึ่งก็คือยูจิที่เราไม่ได้ถ่ายดู แต่ทุกคนได้เห็นแล้ว จะเป็นสุคุนะฟ้า อันนี้ก็จะมีทั้งหมดหนึ่งร้อยหก deck อันนี้เราจะไม่ได้นับเป็น comp นะ เราจะนับเป็นตัวของ deck ที่จัดออกมาที่สามารถจับหยิบขึ้นมาเล่นได้เลยประมาณนี้ อาจจะไม่ได้นับเหมือนเพื่อนๆ แต่ถ้าเพื่อนๆนับ comp ก็ลองนับกันดูได้ ไม่น่าใช่ปัญหาอยู่แล้ว น่าจะนับกันได้ ว่าประมาณเท่าไหร่ เพราะว่าลองดู อันนี้ผมจะถ่ายภาพรวมให้ดูด้วย เผื่อทุกคนอยากดูเห็นชัดๆอีกทีว่ามี deck อะไรบ้าง ส่วน เอ พี เยอะมาก สิบหก สิบหก แถวหนึ่ง สามสอง อันแถวบางแถวเป็นห้าใบด้วย ก็ สามสิบ เกือบสี่สิบใบได้ เอ พี ก็ประมาณนี้ของคนในร้านคนแรกของเราเสาหลักอันดับหนึ่ง แล้วก็เดี๋ยวจะมีเสาหลักอีกคนที่เราจะมาถ่ายให้ดูของพี่ แดน โอเคครับ ต่อจากของพี่บอสเมื่อกี้เราจะมาดูของทีนี้เราจะมาดูของพี่แดน กันนะครับ อีกหนึ่งเสาหลักประจำทีมประจำร้านของเรามา อันนี้จะแสบตาหน่อยนะครับ เพราะว่าเนี่ยเขาเน้นเก็บหรูครับ อันนี้ไม่เน้นจำนวนเน้นเก็บหรูแต่จำนวนก็ถือว่าเยอะมาก อันนี้ไฮคิวแดงสายชื่ออะไรนะ
สกิชิมะเค
อ่าตามนั้นซึกิชิมะเคนะครับ ตัวบล็อกนะครับ อันนี้บล็อก เจ็ดพัน นะครับ แล้วก็ต่อไป ซากิซากินะครับ อันนี้ก็ใบแดงเท่ๆ โชว์ไปว่าเล่นเก่งนะครับ ไม่ได้เก่งแค่ deck ต่อไปครับ อันนี้จะเป็นดาว deck อ่า อ่าตัวของคอสสามอ่าไคจูเหลือง ต่อไปก็นี่ไคจูเหลืองเหมือนกัน สายนี้โปรดเขาเลย อืม บาจิระนะครับสีฟ้า วันนี้ ก็ สีอะไรเนี่ยสีแดง
สีแดงไฮคิวแดงแสนหลัก
สีแดงสายหลักนะครับ ดาวหรูๆเลย นี่มาฮิโร่สาย Tree Justice นะครับ ดากิคิวทาโร่ อันนี้ก็เป็นสายหมอกนะครับ นี่ไฮคิวฟ้า นัวม่วง โกโจอันนี้จะเริ่มไปไวๆหน่อยเพราะว่ากันกันมีโจรมาปล้นโจรมาปล้นจนละจนอะไรปล้นร้าน อ่างในฟ้า บล็อกเหลือง ไซตามะเขียวแล้วก็ทัศมกิฟุบุกิอันนี้มีดาวแต่ว่าดาวน้อยยังไม่อยากโชว์ นี่ก็ตัวของมาฮิโร่เขียว ปึ๊บไฮคิวฟ้า สายลูกสายลูกลูกโตะ <laughs> ต่อไปก็นี่โชว์หน่อยหยิบโชว์หยิบโชว์ขึ้นมาโชว์นิดนึง
นี่คุณรู้จักกันหรือเปล่า
นี่ โอ้โหโลโบโกะนะครับหรูด้วยอันเนี้ยนี่ต่อไป นี่ยูเมเตเต คิริโตะครับหรูใบนี้ หากันให้ควักไปหมดทั่วฟ้าเมืองดินนะครับ ต่อไปครับอันนี้บีดม่วงก็มีน่าจะมีดาวแหละแต่ว่าอันนี้ขี้เกียจหยิบหมดแล้ว ต่อไปก็จะเป็น เอส โอ อันนี้ก็ใบแดงโชว์เลย กินแดง ต่อไปก็น่าจะรีไวนะอันนี้ผมคิดว่าแต่ทำไมถึงโชว์ใบนี้ อ่าอันนี้น่ารีไว รีไวอาจจะไม่มีดาวโอเค อันนี้เป็นบูล็อกฟ้า ครับ อ่าสโตนม่วง เอส โอ เหลือง รินสองดาวน่าอันนี้น่าจะฟูฟูเลยอันนี้น่าจะฟูผมคิดว่านะ น่าจะฟูทั้ง deck เลยอันนี้จำได้ไคจูแปดอันนี้ก็น่าจะฟูทั้ง deck เมกุมิ อันนี้ก็น่าจะดาวดาวฟูนะคิดว่าแต่อันนี้โชว์ใบ อันนี้ก็ต่อไปก็นู่น เรโงคุดาว อันนี้ก็คุนิกุมิคุนิกามิสีแดงอืม อ่ามิเซริอันนี้ก็ดาว อันนี้ก็โลโบโกะดาวตามระเบียบครับอันนี้โลโบโกะครับสายทิ้งเข่านะครับแทนที่จะทิ้งนิ้วอันนี้ก็ดาว อันนี้ จี เจ เค ดาวเหมือนกัน ตัวของแอสตาดาวเหมือนกันอันนี้ไปซื้อดาวมาจำได้ อันนั้นจะเป็น deck อะไรวะ
ม่วง
นิเกะม่วงนะครับดาวเหมือนกันโทโดม่วงดาวดาวเหมือนกัน เอเลนดาว สองดาวด้วยอันนี้ข้างในฟ้าก็ดาวนะครับความจริงข้างในน่าจะเป็นดาวแหละ เคนปาจินะครับ เคนปาจิก็ตัวนี้ปุ๊บดาวเหมือนกัน นะ ต่อไปคุณกินกินดาว อืมกินธรรมะม่วงดาวนี่มีใบ winner ปิดบังด้วยนี่เราต้องเอาหลบก่อน นี่จะมีเป็นมาฮิโร่ม่วงดาวเหมือนกันครับ อันเดสอลักดาวสายหลักแล้วก็มีสาย chain ด้วยทางขวา นี่อันนี้เป็นสาย chain นะครับมีดาวทั้งคู่เลยสองดาวสวยๆดาวจุยส์ก็มีรู้สึกนะ เพราะเคยเห็นตอนในแอปเป็นมูนอยู่อ่ะต่อไปจะเป็นชั้นสุดท้ายแล้ว ชั้นสุดท้ายก็จะเป็นตัวของบาสระอันนี้ยังไม่มีดาวนะจำได้อันนี้ก็จะเป็นสายคุณแม่ สายนี้ก็จะเป็นสายยาลบนะครับมีดาวใบเดียวเท่าที่เห็น ต่อไปก็ เสด็จพ่อ อันนี้ก็รู้สึกว่าไม่มีดาวนะฟูเมทัลมาใหม่ นี่ยูนะสองดาวนี่เมตาที่ตามหานะครับ นี่ต่อไปเป็นอ่าเจนอสเล่นคู่สตามะไม่มีอะไร โนแดง สองดาวตามระเบียบ นางงี้อันนี้รู้สึกว่าจะดาวทาง deck บูล็อกเหลืองอ่ะไปกันต่อ ก็จะเป็นยาบะเหลืองอันนี้สามดาว สามดาวสองดาวนี่สามดาวหรือเปล่าเนี่ย อันนี้สามดาวนะครับสามมีรู้สึกว่าจะมีสามดาวสองดาวไล่ไปครบเลยถ้าจะไม่ผิดซีรีส์นี้ อ่ะอันนี้น่าอันนี้น่าโชว์ได้รู้สึกว่ามันจะเรียงนี่เป็นสามดาวนี่ สามดาวใบแดง เอ๊มีหรือเปล่านะไม่มั่นใจนี่นี่นี่มีอันนี้จะเรื่องนี้จะครบหน่อย เรื่องนี้รู้สึกว่าดาวครบ น่าชอบ อ่ะต่อไป เรื่องต่อไปก็ จะเป็นไคจูเขียวโอเค อ่าไมเคิลแจ็คสันแล้วก็ริมูรุที่เพิ่งได้แชมป์มาอันนี้ น่าจะเห็นแล้วในคลิป decklist นะครับประมาณนี้ ก็เท่าที่ดูจำนวน deck ทั้งหมดนะครับมาเรามาสรุปยอดรวมกันดีกว่าประมาณนี้นี่ไล่ดูกันไปขอให้ดูกันอีกที นี่จะมีสามดาวไซตามะด้วย ความจริงพี่แดนเนี่ยสามดาวเยอะมากแต่เรายังไม่อยากโชว์นะครับ อาจจะต้องเป็นคลิปหน้า ประมาณนี้ ก็ถ้าบทสรุปของมันนี่น่าจะอยู่ประมาณเดี๋ยวผมขอไปนับก่อนแล้วเดี๋ยวมาบอกว่าเท่าไหร่ก็ผมไปนับแล้วทั้งหมด ห้าสิบเก้า deck อยู่ที่โชว์อยู่นะปัจจุบันตอนนี้แต่ความจริงอ่ะมีเยอะกว่านี้มีชินอนด้วยชินอนรู้สึกถ้าผมจำไม่ผิดจะเป็นสองดาวทั้ง deck เลย มีเยอะมากแต่ว่ามีให้ดูประมาณนี้เพราะว่าบาง deck ก็ให้เพื่อนเพื่อนพี่ๆในร้านยืมไปเล่นคิดว่าพี่แดนเนี่ยน่าอยู่เบ็ดเสร็จรวมๆอยู่ที่เจ็ดสิบ deck ประมาณนี้แกนะอยู่ที่หกสิบ เจ็ดสิบ deck ประมาณนี้อยู่ใน range ประมาณนี้คิดว่าแล้วก็ เอ พี ที่ยังไม่ได้โชว์ เอ พี นี่โชว์ไม่ไหวจริงๆของพี่แดนเยอะมาก ต้องขออนุญาตไม่โชว์ตรงนี้แต่ว่าเดี๋ยวจะมีคลิปสามดาวทั้งหมดของพี่แดนอันนี้เรามาให้ดูเป็นออเดอร์ไว้ก่อนตัวของไซตามะสามดาวให้ดูแต่พี่แดนสามดาวเยอะมาก อันนี้จะประมาณนี้ก็ประมาณเจ็ดสิบตีไปประมาณสักหกสิบห้า deck แล้วกัน ประมาณนี้ให้ครึ่งๆประมาณหกสิบห้า deck แต่ว่ามีที่ยังไม่ได้โชว์มี ประมาณนี้ครับก็ของพี่แดนประมาณนี้สำหรับคลิปตอนนี้เราจะถ่ายเป็นสอง part ก็อันนี้จะเป็นสำหรับ part หนึ่งก็คือคลิปของสองเสาหลักประจำร้านเรา โดยที่คลิปต่อไปจะเป็น part สองจะเป็นของตัวผมละอันนี้จะเป็นของผมแล้วแล้วก็เป็นของ น้องอีกคนแล้วก็พี่ของผมอีกคนนึงที่เป็นในทีมเหมือนกัน ก็ประมาณ สาม คนประมาณนี้ก็เดี๋ยวคลิปนี้ part หนึ่งประมาณนี้ครับ ก็โปรดติดตามช่อง Union Sugoi กันด้วย กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ขอบคุณร้านเดลฟินสถานที่ดีๆ ให้เรามานั่งเล่นกันนะครับ ขอบคุณครับ